คือการนอน <laughs> หูเลยว่าต้องหาเวลานอน
เป็นนัด 11 โมง ตอนนี้จักโมง
บ่าย 3 แล้ว
นั่นล่ะบ่าย 2
มื้อนี้มีงานที่ใส่เลย
มื้อนี้มีงานอยู่หนองเรือจ้ะอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นแฟนคลับฝากไปให้กำลังใจพี่ใหม่เด้อแต่ว่ากะขอให้แฟนคลับคอมเมนต์เด้อว่าอยากให้พี่ใหม่พักผ่อนเยอะ
นอนหลายอยู่ใส่แอปป่ะนี่
ๆใส่
โอเค
ใส่เดี๋ยวขอใส่ให้
เพราะถ้าสมมติว่าไม่ใส่แอปขออนุญาตฟ้อง
จริงเหรอพี่ใหม่ เด็กๆใส่แอปให้พี่ใหม่ด้วยนะใส่แอปแบบหน้า
ไปดิเอาติมาเอาผมอยู่ในโทรศัพท์ไปมาซีรีส์ขึ้น
เอาแฟนพี่ใหม่มานานผู้จัดการผู้จัดการ
เอา
กำลังหา
เอาไปหาอย่างกินนี่อย่างกิน
ไม่
กินข้าวมาไปเลย
บัวจ้ะจะมากินที่นี่แหละเพราะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องมื้อนี้เขามาอีหยังพี่ใหม่
มื้อนี้เรามาร่วมยินดีกับคุณหมอ
คุณหมอกรวิ
กรวินคลินิก
กับบอสโนตบอสดา
กับบอสโนตบอส
ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นบอกเขาบอกว่าแบบอลังการพี่น้อง
ใหญ่แห้งอลังการมาก
บอกมีผลงานเพลงใหม่บอกเลยไหม
ตอนนี้มีเอ็ดอยู่จ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะกำลังบ่มอยู่ มันได้สุก
เมื่อไหร่เสียง
เพิ่งเสียงเขา
มือ
แม่นเขามีงานซุมื้อแล้ว
เหมือนเสียง
เขาอ่อน
แล้วว่ามื้อนี้พี่ดิวสิมายืมเงินพี่ใหม่ได้บอทุกคน
เอาจาก
แบบอยู่ยังสี่แหม
เอาจากร้อย
เอา
เอาจะจีจะเอานาฬิกาถอดนาฬิกามา
เอาตัวนี้มาคือ
เอาถอดนาฬิกามา
โคตาให้จักบาทเอาก็เป็นเอาใส่รุ่นเดียวกันตี้
โอ้
รุ่นเดียวกันบอน่าจะเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันแพนด้าแพนด้า
ใช่เดียวกัน
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยไอแต่พี่ดิวงานสำเพ็งไง199
เหมือนกันเอาน่ะไม่ไปเอาร้านเดียวกันมาตี
ถอด
เฮ้ยใส่รายการรุ่นเดียวกันน่ารักของพี่ดิว199
เอาอย่างนี้พี่ดิวจะเอาเท่าไหร่มาเอา
ฝากติดตามเด้อพี่น้องฝากติดตาม
ไม่
มาเจอน้องแฝดน้องแฝดน้องพี่ไม้กับหาแฟนคลับ
ไม่
น้องพี่ไม้
มาใหม่อีหยังนี่แฟนฉันนี่
นี่น้องพี่ไม้เอา
เอาคุณหน่อยๆน้องน้ำกันในตัวนี้
เอานี่แฟนน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครรู้จักคนนี้
เปิดตัว
พี่หูจักห้อยกอดผู้หย่อนรวยแหมผู้ใดร้องวะพี่ไม่ร้องเป็นบอกห้อยกอดผู้หย่อนรวย
แม่
เดี๋ยวไปหานั่งกินมา
เอ อ
เอาบิวจิตก็สวยแท้
เอา
เอาไปซื้อบิวจิต
ไม่ใช่บิวจีตโบมิลดา
โอ้ยเป็นผู้เขาแต่งหน้าใหม่ที่จะเป็นโบ
โบมิลดา แต่ว่าเป็นโบลักสีดำก่อนตอนนี้
บอสโนนนั่งหน่อยครับอาทิตย์
ดาราดินี่
แล้วล้าค่ะ
ดาราดินี่คนหุ่มบักคักไปนั่งตัวนั้นก็
เนี่ย
มันได้
เราไปนั่ง
เธอไปนั่ง
นั่งหน่อย